เพลงกี่ดอก
สาม สามใช่ไหมคะ
สามค่ะ
โอ้โห คิดถึงทีนึงมาไหว้
นี่กี่ดอกห้าดอกเหรอ ไปมาไหว้ที่มาเลยเอาขึ้นมาไหว้
รอคนน้อยครับ
กำลังจะถามว่าเป็นวันธรรมดาได้ไหม ถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ได้ได้ได้ ได้ ได้ได้เดี๋ยวเจ๊ไป จากนี้เจ๊อยู่เชียง
ขึ้นมาถอน
เจ๊กลับจากเชียงไอ้ จะต้องไปที่ก่อน วันจันทร์นะวันจันทร์ ได้ได้ใช่ใช่ใช่ ต้องก่อนต้องก่อนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ยอมก็ซื้อ ได้ได้
ไปไหนต่อ
อาทิตย์หน้าแหละอาทิตย์หน้าแหละจันทร์ถึงศุกร์อ่ะวันไหนเดี๋ยวเจ๊
เอากล่องมา
อาทิตย์หน้าแหละ วันไหนได้ถ้าศุกร์ได้ใช่ไหม เป็นช่วงกลางวันได้เปล่า
เดี๋ยวนะครับส้มเนี่ย
หรือว่าต้องได้นะ
เรือ
เดี๋ยวเจ๊โทรหา
เสร็จเอาไปกินแอมที่ร้าน ผมไปซื้อมาที่สวนตั้งแต่เช้า เนี่ย
เอาเป็นนัด
เดี๋ยวรอ อีกทีครับรออีกทีแล้วเดี๋ยวก็มาค่อยมาไหว้
หัดได้นะ งั้นนัดพฤหัสเลยละกันช่วงเช้าก่อนเที่ยง เออนัดเลยแล้วกันนัดเลยนัดเลยนะได้
โอเครับรองอร่อยมากไม่ใช่อร่อยธรรมดา อร่อย น้ำยาอร่อยสุด
มันเวฟไม่ได้แต่มันต้องรอ
ๆมันต้องรอไม่เป็นไรครับอันนี้ ยังไงก็ไม่เสียครับไม่เสียต้องรอ มันต้องรอ
เขาต้องทำตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวก่อน
แล้วต้องอุ่น เข้าตู้เย็น กลัวเดินทางไกลไง
เพราะจริงๆอ่ะตอนนี้ถูกต้องเพราะเห็นว่าตอนนี้มันจับเที่ยงเนี่ยต้องถ้าไป ก่อนเที่ยง แล้วบอกอากงเนี่ยอากงเนี่ยดีใจ ลูกศิษย์มา พระอากงบอกเนี่ยที่นี่อ่ะ จะมีศิษย์เนี่ยมาจากทางไกล ส่วนใหญ่ศิษย์จะมาเพราะไม่งั้นวันนั้นท่านหลวงพ่อท่านเขียนบทกลอนผมไม่มีส่งให้ดูนะ ท่านเขียนบทกลอนนี่เห็นแล้วตกใจเลยท่าน บรรยายได้แบบโอ้จริงๆเลยว่าตรงนี้ พุทธะชอบของเอง ที่ผมบอกเนี่ย
เกม หลวงปู่ทวดที่อยู่ในรถอยู่ข้างหน้ารถคันเราอะเกมหยิบให้แม่ทีไปอยู่ตรงข้างล่าง ฝากได้ไหมครับเก่งมากครับโลกครับ ยอดครับ ฟิล์มสู้ๆแล้วลูก
แล้ว ไม่เดี๋ยวเอาไป
วนกลับมา ไม่เร็วจังแล้วรถ ไม่น่าเร็วขนาดนี้ก็เลยโทรมาถามทำมาอยู่นี่ เลยโดนไอ้ด่าน หน้าสนามบินเล่นเลย เขามีคาถาก็ท่องคาถาด้วยกัน
19แผ่นพออยู่แล้ว
อ๋อมึงบ้านเราแผ่นพวกเรา12แล้วก็มี12ครอบครัวแล้วมีพวกเขยๆเขาก็มา
19แผ่น
น่าจะพอเกินไปหน่อยพวกเรา12
เดี๋ยวก็จะทำส่วนตัวอะไรก็จะทำส่วน
ไม่19แผ่น
9แผ่นพอเพราะว่า
ปู่ทวด
เราก็คนละนะมี25นี่คาถา25
25
แม่เขียนว่า25หน้าตัก5นิ้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้อากงเจิม
บ้านละใบไม่ใช่คนละใบได้แล้วก็รวม ใบหนึ่งได้หลายคนรู้คนละใบ25ทำ25
เข้าตา
ไม่เขาถามเขาถาม
นี่มานี่
สองมาแล้ว
ไม่ยอมจริงมันใช่
เออมาหาแม่ปุ้ยก่อนเลยค่ะ เออเดี๋ยวก็ยังมา
อากง ถ่ายอาหารด้วยอาหารด้วย ถ่ายอาหารถ่ายอาหาร วิวเอ้ยวันนี้เนี่ยได้เจจริงๆนะวิวแต่นี่เดี๋ยวมันต้องรอให้เย็นก่อนนะ สาธุสาธุสาธุ
อันนี้เดี๋ยวจะไปคุยหญิงเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใจเย็นๆคือ พรุ่งนี้ถ้าท่านสวมาก็ค่อยมาทำได้เดี๋ยวไปเที่ยวก่อนสบายใจ โอ้ โอ้ เฉลี่ย ตั้งชื่อให้สบายเลี้ยงง่ายโตไวหล่อ
ไม่จะถามว่า
เสด็จ
มันมี
ไม่เดี๋ยวฝากเฮียได้แล้วเกิดจะเอาจะพี่ไปถาม
ไม่ เดี๋ยว
พรุ่งนี้
นี้เปล่าล่ะ
ก็ต้องมาขึ้นเครื่องบินที่นี่
ไม่วันพรุ่งนี้
จริงๆนะรถนะที่จอดที่ราชพัฒน์ได้ มันอยู่นานไง
ไม่แล้วเรา
ไปวนมา
ไม่เป็นไรก็คุยนิดเดียวเอง เดียวแต่จริง ก็เลยบอกว่าให้เขาจอดเดี๋ยวเขาเดียวไม่อยาก เขาญาติอาจารย์อยู่ราชภัฏ
ไปจอดที่ราชภัฏ
ไม่แล้วใครรถจะวนไปวนมา
ไม่เป็นไรวันเก่าเนี่ยก็ต้องมาผ่านเนาะ
ไม่วัน
ตอนนี้ที่
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ราชภัฏอยู่ก็อยู่ตรงนี้เอง
แล้วเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวเราจะผ่านไหม
ไปทางนี้แต่ไม่เป็นไรนี่ก็ราชภัฏ
นิดเดียวเองก็วนไปส่ง
ก็
นิดเดียวมึงเลยนิดเดียว
ไม่ราชภัฏไปที่นี่ประมาณ
2 กิโล
ประมาณนิดเดียว
คือผมก็นอนอยู่นี่แหละ
แถวเนี้ยราชภัฏ
นอนอยู่บ้านพักนี่
ใกล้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 
ไม่เพราะถ้าเราจอด
ไว้ตรงนี้เนี่ย
จอดไว้ตรงนี้เดี๋ยว
ไม่ก็ไปราชภัฏจะอยู่โค้งทำไมมันก็มีที่จอดก็มีก็ไปส่งมันก็
ก็ไปจอดราชภัฏแล้วก็ไปด้วยกัน
เอ้ย2 กิโลเองนิดเดียวเอง
เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะคันเดียวเนี่ยไม่ คันเดียวไปส่งแล้วเดี๋ยวกลับมาที่นี่เพราะ
ก็ไปเดียวเลย โอเคตอนนี้เลย
ไม่คือตีเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอารถไปเก็บแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้คนเดียวไป
อ๋อ
เสื้อผ้ามึงเอาลงมายางเอาลงมาเลย
แล้ว เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ที่ไหนนะ
ตอนในราชภัฏลูกชายอยู่นั่นเดี๋ยวให้ลูก
อาจารย์
ชาย